สวัสดีค่ะครัวง่ายๆ by แบมวันนี้นะคะ จะเสนอเมนูง่ายๆ อีกเมนูหนึ่งที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ นั่นก็คือเมนูแกงจืดไข่น้ำค่ะ วัตถุดิบของเราจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมี ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำมันพืช ขึ้นฉ่าย รากผักชี ผักชีสำหรับโรยหน้า ต้นหอม แล้วก็ไข่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำของเรานะคะ อันดับแรก เราจะเริ่มต้นที่การเจียวไข่โดยปรุงไข่กันนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไป วันนี้เราจะใช้ไข่4 ฟองนะคะ ตอกไข่ลงไปเลย พอตอกไข่ลงไปแล้วก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ น้ำมันหอยเราจะใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ใส่1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อที่ให้ไข่ของเรามีรสชาติมีสีสัน ใส่ลงไปเลย แล้วก็เราก็จะเริ่มตีไข่นะคะ ตีจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ให้ไข่เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ปรุงรสไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเจียวไข่เลยค่ะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็จะเริ่มใส่น้ำมันลงไปค่ะ จะใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเทไข่ใส่ลงไปเลยระวังไข่ไหม้ด้วยนะคะ ทอดจนไข่สุกเลยนะคะ ถ้ายังไม่สุกก็กลับด้านเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ไข่ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะ ปิดเตา หลังจากที่เราปิดเตานะคะ เราก็จะหั่นไข่ลง หั่นไข่บนกระทะไปเลยค่ะ หั่นให้พอดีคำเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มทำ แกงจืดไข่น้ำกันเลย หลังจากตักไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป ให้ท่วมไข่เลยนะคะ แล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะคะ พอเทน้ำลงไปแล้วก็น้ำเริ่มร้อนเราก็จะใส่รากผักชีลงไป ไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะว่าจำนวนไข่ของเรามีนิดนึง เราก็จะคนคนลงไปให้รากผักชีมัน มีกลิ่นให้น้ำมีกลิ่นของรากผักชีนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ พอน้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป1ช้อนนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะคนนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสเล็กน้อยค่ะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่ขึ้นฉ่ายลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ มันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นก็จะปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็จะตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เมื่อเราตักใส่ชามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะโรยหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับแกงจืดไข่น้ำของเรา สามารถไปลองทำตามกันได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ใครที่ชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของเราได้เลยนะคะ